Welcome to English for Fun กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ โดยใน EP นี้นะคะ ขอบอกเลยค่ะว่าไม่ธรรมดา เพราะว่าวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เสียงลึกลับในภาษาอังกฤษ นั่นคือเสียง j นั่นเองค่ะ แต่เอะเสียง j ในภาษาอังกฤษเนี่ยมันคือเสียงอะไรกันนะ เรามาทำความรู้จักไปพร้อม ๆ กันเลยค่ะ เสียง j ในภาษาอังกฤษนะคะ ทางสัทศาสตร์เนี่ยเราจะเรียกว่า voiced postalveolar fricative หรือชื่อภาษาไทยก็คือเสียงเสียดแทรกหลังปุ่มเหงือกก้องนั่นเองค่ะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะคิดว่าเสียง j คือเสียงของตัว sh ch หรือตัว j หรือเปล่า แต่จริงๆ แล้วไม่ใช่เลยนะคะ ซึ่งแต่ละเสียงนะคะก็จะมีเสียงของตัวมันเองอยู่แล้ว โดยนักวิชาการนะคะได้ถอดเสียงนี้ว่าเป็นเสียง zh ค่ะ แต่ในภาษาอังกฤษนะคะเราไม่มีการใช้ตัวอักษร zh กันนะคะ ดังนั้นเนี่ยเสียงนี้จึงเปรียบได้ว่าเป็นเสียงที่น่าสงสารมากเลยค่ะ เพราะไม่มีรูปแบบตัวอักษรที่แน่นอนในภาษาอังกฤษ และไม่มีเสียงนี้ในภาษาไทยด้วยค่ะ แต่ก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะ ว่าการออกเสียง จะยากเกินไปหรือเปล่า เพราะการออกเสียงนี้นะคะ มีความคล้ายคลึงกับการออกเสียง หรือเสียง sh นั่นเองค่ะ เพียงแต่วิธีการออกเสียง คือให้เรานะคะออกเสียง ให้มีความสั่นที่บริเวณลำคอมากยิ่งขึ้นค่ะ เนื่องจากเสียง เป็นเสียงก้องนั่นเองค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ หากเด็กๆ นึกภาพไม่ออก วันนี้คุณครูมีคลิปวิดีโอ รูปแบบการออกเสียง มาให้เด็กๆดูด้วยค่ะ เราไปชมกันเลย
J J
โดยเรานะคะสามารถพบเสียง ได้ในคำศัพท์ต่อไปนี้ค่ะหนึ่งเลยก็คือคำศัพท์ที่มีรากศัพท์มาจากภาษาละติน โดยใช้กับตัว s ใน suffix เช่น jn jur jur และ jeer ที่ตามหลังเสียงสระค่ะ ยกตัวอย่างเช่นคำนี้นะคะ เราจะอ่านว่า television นักเรียนออกเสียงตามนะคะ television โดยคำว่า sion นะคะจะอยู่หลังตัว i นะคะ ซึ่งเป็นสระค่ะ และคำที่สองนะคะก็คือ usual นักเรียนออกเสียงตามนะคะ usual นะคะ โดยคำว่า usual จะอยู่หลังตัว u ซึ่งเป็นสระนั่นเองค่ะ อย่างที่สองนะคะก็คือคำศัพท์ที่มีคำยืมจากภาษาฝรั่งเศส โดยจะเป็นคำที่มีตัว ge เป็นส่วนประกอบนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า genre นักเรียนออกเสียงตามนะคะ genre นั่นเองค่ะ ต่อไปก็ถึงเวลาของ activity time แล้วนะคะ โดยคุณครูนะคะจะกำหนดรูปภาพและคำศัพท์มาให้ค่ะ และให้นักเรียนนะคะช่วยกันหาว่าคำตอบข้อไหนนะคะ คือคำอ่านที่ถูกต้องนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้ว เราไปเริ่มข้อแรกกันเลยค่ะ โดยข้อแรกนะคะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับสีค่ะไหนใครรู้บ้างคะว่าสีนี้ออกเสียงว่าอะไร งั้นเรามาดู choice ข้อ A กันค่ะ
Base, base.
มาต่อกันที่ choice B เลยค่ะ
Beige, beige.
เด็กๆตอบข้อไหนกันคะ เฉลยก็คือตอบข้อ B นั่นเองค่ะ โดยข้อนี้นะคะอ่านว่า beige beige ต่อมาในข้อที่ 2 นะคะคำนี้นะคะแปลว่า ปิติมีความสุขค่ะ โดย choice A อ่านว่า
Pleasure, pleasure.
และ choice B อ่านว่า
Pleasant, pleasant.
เด็กๆตอบข้อไหนกันคะ เฉลยก็คือข้อนี้นะคะ ตอบข้อ A ค่ะ อ่านว่า pleasure เด็กๆอ่านตามนะคะ pleasure เก่งมากค่ะ มาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วนะคะคำนี้นะคะ แปลว่าวัดค่ะ วัดหาพื้นที่ค่ะ โดย choice A อ่านว่า
Measure, measure.
และ choice ข้อ B อ่านว่า
Major, major.
เฉลย ข้อนี้ตอบข้อ A นะคะ อ่านว่า measure เด็กๆอ่านตามค่ะ measure ก็จบลงไปแล้วนะคะ กับการเรียนรู้เสียง j หวังว่าทุกคนเนี่ยจะออกเสียงนี้ถูกต้องมากขึ้นนะคะ และแม้ว่าเสียงนี้นะคะจะไม่มีรูปแบบตัวอักษรที่แน่นอน แต่เราก็จำเป็นจะต้องมีการออกเสียงที่ถูกวิธีนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าขอบคุณค่ะ